ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย
ชาเขียวกลิ่นมะลิสูตรหวานน้อยตราชิซึโอกะ เจเล่บิวตี้กลิ่นอาซาอิเบอร์รี่
มีดตรานกเพนกวินจากสีไทย
ครัวคุณหรีดเมนู ไก่หม้อแห้งหมาล่าไก่เนี่ยเดี๋ยวเราไป หั่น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 แล้วไปจี่ในกระทะนี่หรีดเตรียมหม้อไว้เรียบร้อยแล้วเพราะวันนี้ต้องมาแบบหรูนิดหนึ่งนะจ๊ะก่อนจะไปลงมือทำใส่ถุงมือกันก่อน food grade คำว่า food grade คือเกรดอาหารนะจ๊ะมาเอาไซส์ขนาดพอดีนิ้วเรา มันจะได้ทำงานง่ายเพราะบางคนอาจจะไม่คล่องในการใส่ถุงมือเพราะรู้สึกว่ามันเกะกะแต่ถ้าใส่พอดีนิ้ว มันง่ายในการนะจะหั่นจะหยิบจะจับอ่ะมากันต่อน้ำไก่นี้แบบนี้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย นำมาหั่นด้วยมีด Large Meat Knife Wood นะคะแปดนิ้วของเพนกวินรุ่นแพ็คนิงตันตรานกเพนกวินนี่เลย ตัวใบมีดของเขานะคะเป็น Stainless High Carbon นี่เลย และด้ามเขาเนี่ย pakkawood นี่เรซินสีธรรมชาติมาก ขอบอกนี่และที่สำคัญที่สุดเขารับประกันคมยาวนานเพราะเขาผ่านการชุบแข็งที่อุณหภูมิ หนึ่งพัน องศาเซลเซียส นี่เลยนะคะรับประกันใช้สิบปีถ้าคุณใช้ถูกวิธี แต่ถ้าคุณใช้ผิดวิธีเช่นไก่คุณก็ไปเอามีดอย่างอื่นมาหั่นอันเนี้ยเขาไม่รับประกันหรอกเขาต้องรับประกันในสิ่งที่มีดอันไหนก็ควรจะใช้อันนั้น เดี๋ยวเราจะเอาไก่มาเซียตรงนี้ น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะ ตามไปด้วย ขิง แล้วก็ต้นหอม นำไก่ลงไปเลยนี่ เราจะนำไปจี่ไก่ก็จะหอมเลย น้ำมันไม่ต้องเยอะ นิดเดียวพอ ข้อแม้ว่าไก่ต้องสุกนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะขณะที่เรารอไก่สุก น้ำมันมาลงนี่ ใส่ขิงลงไป แล้วก็ใส่หอมแขกลงไป แล้วก็ใส่กระเทียมลงไป นี่นะคะทำการผัดไป แล้วเสร็จแล้ว ลดไฟลง มาเลย ใส่ซอสหม่าล่าลงไป ของง่วนสุนตรามือที่หนึ่งอันนี้ก็ถือว่า original เลยของง่วนสุนตรามือที่หนึ่ง ซอสปรุงรสหม่าล่า คุณจะเลือกแบบผงหรือจะเลือกแบบเม็ดก็ได้เพราะว่าของง่วนสุนตรามือที่หนึ่งเขาอยู่คู่ครัวกับเรามากว่าเจ็ดสิบปีจนได้รางวัลการันตีรสชาติ Superior Taste Award สองศูนย์สองสี่ Gen สามแล้วนะจ๊ะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ซวงเจียวซวงเจียวก็ตรามือที่หนึ่งเหมือนกันง่วนสุน ซวงเจียว หน้าตาซวงเจียว ลงไปตรงนี้ โอ้ถึงใจ ทำการผัดก่อน ผัดเลย สังเกตว้าว หอมจริงจังแปะก๊วยลงเลย แล้วตามมาติดๆน้ำมันหอยจ้า น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะจ้า เมื่อเราเอาซวงเจียวหมาล่าลงไปแล้ว ผัดให้เข้ากันตามมาด้วยไก่ที่เราได้ทำการผัดกับขิงและต้นหอม ลงมาตรงนี้เลย ปึ๊บว้าว นี่แหละค่ะไก่แห้งหมาล่าเลยนะจ๊ะ เสร็จปั๊บพริกใส่ลงไป พริกอันนี้ไม่ได้เผ็ด แต่ไอ้ที่ซาบซ่าของเราเนี่ยคือหมาล่ากับซวงเจียว เลิศมาก โอ้หอมแปดบ้านเก้าบ้านเลย Look at here ดูดีจริงจัง เตรียมพร้อมที่จะไป ลงในหม้อดินเพื่อที่จะทำการเสิร์ฟต่อเลยนะจ๊ะ อืมดูดีมากเลิศเลย ก่อนออกไปเสิร์ฟ white sesame งาขาวนะจ๊ะ นี่ทำเองได้เลยนะคะ หมาล่ากำลังเป็นที่นิยมอยู่แล้ว นี่เลยไก่ผัดแห้งหมาล่า แล้วนี่ไปทานกับอะไรเครื่องดื่มต้อง ชิซึโอกะนะจ๊ะชิซึโอกะค่ะ
Happy Life กับคุณหรีด